มาพามาดูแยกชิ้นส่วน ขาหน้าก็ อันนี้ขาหน้านี่หัวสันมาดูของย่างมีของย่างมามามา วิธีวิธีปอกขาหน้า ภาษาหมูคือปอกขาหน้ามามาเอาแบบเอาแบบอร่อยอร่อยไม่ต้องไปเร่งหรอก เออภาษา นี่
สาระ ภาษาลาวคนหนึ่ง
เฮ้ยภาษาลาวกดหนึ่งได้เล่น
<laughs> วันนาได้เล่นเว้ย
เออ ภาษาลาวได้เล่น ได้แบบ นี่ ดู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  อันนี้คือ สันคอเนี่ย
แซ่บๆไหม
เออแซ่บๆดิของย่างของย่าง มานี่เศษฟองเศษฟอง เขาไปทำไส้กรอกก็นี่แหละ ทำไส้กรอกก็นี่แหละอืม เฮ้ยอันนี้เศษหมู อันนี้คือขาหน้าเนี่ย ขาหน้ามัน
หวานเจี๊ยบ
อือหือโคตรหวานเลยว่ะ